ผู้คนกว่า 3.5 หมื่นแอบส่องดูเที่ยวบินทักษิณกลับไทย ผ่านทางแอปพลิเคชัน flightradar24 ขณะชาวบางปะกงจ้องแหงนมองท้องฟ้าเก้อ หลังเครื่องหักเลี้ยวลงปากอ่าวทะเลบางปะกงอ้อมไปทางด้านทิศตะวันตก ก่อนลงจอดที่สนามบินดอนเมือง จากเส้นทางที่บินตรงมาจากสิงคโปร์ตัดอ่าวไทยขึ้นเหนือฝั่งภาคพื้นทวีปที่จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2568 เวลา 14:50 น.ผู้สื่อข่าวรายงานถึงความสนใจของประชาชน ต่อการเดินทางกลับมายังในประเทศไทย ของนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย ที่เดินทางออกนอกประเทศไปด้วยเครื่องบินส่วนตัว เที่ยวบินที่ T7 GTS เมื่อเวลาประมาณ 17:13 น.ของวันที่ 4 กันยายน 2568 มุ่งหน้าไปยังประเทศสิงคโปร์ แต่ได้เปลี่ยนเส้นทางการบินกลางอากาศ และเดินทางข้ามทะเลต่อไปลงจอดยังที่สนามบินดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อเวลา 1:54 น.ของวันที่ 5 กันยายน 2568 จากนั้นเครื่องบินลำดังกล่าว ซึ่งเป็นเครื่องบินรุ่น G7T หรือ Bombardier Global 7500 ได้บินกลับมายังที่ประเทศสิงคโปร์ เมื่อช่วงเช้า เวลา 6:50 น.วันที่ 8 กันยายน 2568 และเดินทางออกจากสิงคโปร์เมื่อเวลา 13:46 น.มุ่งหน้ามายังประเทศไทยในเวลาต่อมา จึงทำให้การเดินทางด้วยเที่ยวบินลำดังกล่าวของนายทักษิณชินวัตรได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากที่ต่างพากันรอลุ้นว่า ในเที่ยวบิน T7 GTS ลำนี้ จะมีตัวบุคคลที่สังคมกำลังให้ความสนใจ หรือตัวของนายทักษิณเดินทางมากับเครื่องบินลำนี้หรือไม่ จึงได้ต่างพากันโหลดแอปพลิเคชัน flightradar24 เพื่อเฝ้ารอติดตามดูกันเป็นจำนวนมากถึง 35,702 คน ซึ่งเป็นยอดสูงสุดของผู้ติดตามในระหว่างที่ตัวเครื่องเข้าใกล้สนามบินดอนเมือง และถือเป็นช่วงพีคสูงสุดของจำนวนผู้คนที่เฝ้าติดตามส่องดูเที่ยวบินลำดังกล่าว ผ่านทางแอปพลิเคชันตามที่ปรากฏให้เห็นในขณะนั้น จากอัตราการเฝ้าดูเฉลี่ยในระหว่างที่เครื่องกำลังบินเหนืออ่าวไทยเพียงประมาณกว่า 1.3 หมื่นคน ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราที่สนใจเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง และตัวบุคคล ต่างพยายามที่จะหาทางจ้องมองหรือถ่ายภาพเครื่องบินลำดังกล่าวเก็บไว้ หลังจากที่มีทิศทางการบินจากสิงคโปร์ผ่านอ่าวไทย มาขึ้นฝั่งในพื้นที่จังหวัดระยอง และบินตัดผ่านภาคพื้นทวีปมุ่งหน้าเข้ามายังในเขตพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราแต่ปรากฏว่าเครื่องลำดังกล่าว ได้หักเลี้ยวเปลี่ยนทิศทางมุ่งหน้า ลงสู่ทะเลไปที่บริเวณปากอ่าวแม่น้ำบางปะกง ในช่วงรอยต่อกับพื้นที่จังหวัดชลบุรี และบินอ้อมไปยังทิศตะวันตกของกรุงเทพผ่านจังหวัดนนทบุรี เพื่อไปเข้าสู่แนวเส้นทางการลงจอดทางด้านทิศเหนือของสนามบินดอนเมือง จึงทำให้ผู้คนในพื้นที่อำเภอบางปะกง ที่คาดหวังว่าเครื่องบินลำดังกล่าวกำลังจะบินผ่านเหนือท้องฟ้าหรือหลังคาบ้านตนเองในขณะนั้น ต่างพากันผิดหวังไปตามกัน ก่อนที่ตัวเครื่องจะลงจอดยังที่สนามบินดอนเมือง เมื่อเวลา 14:53 น.ในที่สุด